Welcome back to เอ่อ ซีล็อก จี เอช Channel เย้ โอเค ไอ บี วัน โอ้ยเฮียกูไม่ใช่คนฝรั่ง
โอเคนะครับเราก็มาเปิดคลิปเราดีกว่านะครับก็คือวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปแจกโค้ด Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะฮะโอเคซึ่งขอฟาร์มไปพูดไปแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรนะยืนเฉยๆไปก็แปลกๆโอเคนะครับก็ ต้นคลิปก็คือการเปิดคลิปแบบฝรั่งนะเดี๋ยวผมว่าจะลองเปิดคลิปแบบฝรั่งดูไหม
เย้
ย้ายประเทศไง ไม่อยู่แล้วประเทศไทยแบบไปพูดภาษาอังกฤษดีกว่าโอเคไม่นะครับเราจะไม่ทิ้งคนดูที่น่ารักของเราทุกคนนะฮะโอเคอันนี้ก็คือคลิปแจกโค้ด Blox Fruits นั่นเองนะครับผมเย่ ดีใจหน่อยสิปรบมือปรบมือรออะไรอ่ะ ว้าปรบมือโอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือการแจกโค้ดธรรมดา ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่ได้ใส่ในรหัสนี้นะครับเพราะว่ารหัสนี้นั้นเวลตันแล้ว แล้วก็ใส่โค้ดไปหมดแล้วนั่นเอง ซึ่งผมจะยกตัวอย่างโค้ดก็คือเป็นโค้ดแบบว่าโค้ดอะไรคูณสองเวลคูณสองเงิน ไม่ดิมันเป็นคูณสองเวลนะครับผมพูดผิดพูดผิดคูณสองเงินมัน game pass ซึ่งมันก็มีคูณสองเวลมีเบลีหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเค พร่ำหน้าพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูโค้ดกันเลยจะขอฟาร์มก่อนได้ไหมขอขอส่ง quest ก่อนแม่โยรุนี่มันเท่จริงๆเลยว่ะคุณผู้ชม นี่ผมเพิ่งซื้อโยรุมาวันนี้นะคุณผู้ชมแบบอืมก็แบบ ดาบมันดีอะ โอเคครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยโอเคไปดูโค้ดกันเลยดีกว่าโอ้โหอุตส่าห์เปลี่ยนรหัสมาท้องฟ้าไม่ยังจะตอนกลางคืนอีกอะ โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Blox Fruits ซึ่งกูจะเปิดคลิปใหม่ทำไมก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่กันในรหัสร้องของผมนะครับก็เป็นรหัส Friday แซด ห้า ไอ แซด หก พูดผิด แล้วคุณจะบอกชื่อทำไมวะโอเคเรามาดูโค้ดกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมก็บอกเลยนะครับว่ารหัสการแต่งตัวนี้ค่อนข้างจะ epic มากเลยนะรหัสนี้โอเคคุณผู้ชมมาที่โค้ดแรกนะครับก็เป็นโค้ดคูณสอง อี พี นะฮะสิบห้าทีใส่ไป นี่นะครับเราจะได้คูณสองมาทั้งหมด เออสิพูดผิดขอโทษคือยี่สิบนาทีนะครับก็โค้ดค่อนข้างจะดีนะมันไม่คูณสองก็เอาไปฟาร์มเวลกันได้นะครับต่อไปครับผมโค้ดที่สองนะฮะ เป็นโค้ดคูณสองนะครับผมเหมือนกันนะน่าจะยี่สิบนาทีเหมือนกันโอเคใช่นะยี่สิบนาทีนะครับ ก็ตอนนี้เรามีคูณสองทั้งหมดสี่สิบนาทีค่อนข้างจะเยอะโอเคผมโค้ดที่สามนะฮะ ปึ๊ ตอนนี้เรามีหกสิบนาที Jesus โอเค โค้ดที่สี่นะครับนี่ก็เป็นโค้ดนี้นะครับผม ก็เป็นน่าจะเป็นโค้ดของยูทูบเบอร์นั่นแหละ โอเคใส่ไป ตอนนี้นะครับเรามีคูณสองทั้งหมดหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยเลยล่ะหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที Jesus โอเคโค้ดที่ เท่าไหร่วะโค้ดที่ห้าอันนี้เป็นโค้ด reset stat นะครับผมก็นี่นะ stat refund ก็ใส่ไปนะฮะนี่ครับผมโค้ดนี้เป็นโค้ดที่ห้าแต่ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะขอเก็บไว้แล้วกันนะ โค้ด reset stat นะฮะเผื่อแบบบางทีผมจะมาฟาร์มรหัสนี้ไงโค้ดที่หกนะฮะเป็นโค้ดคูณสอง EXP ครับผมโค้ดนี้ใส่ไปเลยโบะ ตอนนี้เรามีทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงครึ่งเอ้ยหนึ่งชั่วโมงแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงนะฮะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นแหละนี่ครับผมโค้ดที่เจ็ดนะฮะใส่ไปเลย โบะ นี่นะครับตอนนี้เรามีคูณสองทั้งหมดสองชั่วโมงแล้ว ว้าว โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ก็โค้ดที่แปดนะครับก็เป็นโค้ดนี้นะครับผม ใส่ไปเลยนะฮะโบะ ตอนนี้เรามีทั้งหมดสองชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับคูณสองโคตรเยอะโอเคครับผมโค้ดสุดท้ายนะฮะใส่ไปเลย ก็จะเป็นโค้ดที่ สุดท้ายเออไม่นับละขี้เกียจนับลืมโอเคนะครับจริงๆมันมีมันไม่ใช่โค้ดสุดท้ายครับผมผมมีหนึ่งโค้ดจะให้นะครับก็เป็นโค้ดที่ค่อนข้างจะพิเศษมากๆเลยครับ special สุดๆเลยนะฮะ โค้ดนี้ครับผมดูครับ <gasps> ได้หนึ่งบาท oh my god โอเคไหนๆก็ได้โค้ดแล้วเดี๋ยวลองใช้เลยดีกว่า รับ quest นะผมแล้วก็ต่อยนี่ไงหมอนแรกมันถึงจังอะ ดูมาฮะว่าเวลจะเด้งขนาดไหนคุณผู้ชมนี่ไงมาอีกหืมหืม เวลสองถ้าถ้า quest เสร็จได้เวลเท่าไหร่วะอยากลองอยากรู้อยากรู้วันนี้อยากรู้ จะ พี วี พี เหรอมอนฮะจะ พี วี พี เหรอ ตาย ตาย เวลสามแล้วตีเลย ต่อยต่อยต่อย โอ้ โอเคเวลเท่าไหร่วะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเวลเจ็ดโอเคผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะขอโทษด้วยแล้วกันคือมันเป็นโค้ดคลิปแจกโค้ดผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะโอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผม bye